นี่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 อ่าเห็นไหมตัวตัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมดหนึ่งแบบ สองแบบสามแบบสี่แบบห้าแบบหกแบบเจ็ดแบบแปดแบบเก้าแบบนะครับมีเก้าแบบเอ้ยลายเนี้ยสวยลายเนี้ยสวยเดี๋ยวลองดูในตู้นี้นี่เหลือเยอะไหม ถือว่าไม่เยอะนะเหลือประมาณครึ่งตู้ เหลือประมาณครึ่งตู้
อืม
เหลือประมาณครึ่งตู้ประเด็นของเราวันนี้คือไอ้ที่เหลือครึ่งตู้เนี่ยเราจะทำการ หยอดให้หมดเลย หยอดให้หมดตู้ไปเลยนะครับแล้วก็เอาทั้งหมดตู้เนี้ยถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันซ้ำเราเอาไปแจกคนดูนะครับผมไม่ได้คิดว่าไอ้ครึ่งตู้เนี่ยตัวตกตก ตกเหรียญเหรียญละห้าสิบบาทอะใช้เราจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่วะ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งเหรอ
อืม
บอกว่าถ้าเกินนะเอาพันห้าเอาจริงๆอ่ะวันนี้วันเสาร์เว้ยคนมาหยอดโคตรเยอะเลยเว้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นคุณป้าป่ะใช่ป่ะเขามากันสองสามคนแล้วเขาก็หยอดเขาสนุกกันใหญ่เลยเว้ยคุณป้า เขาหยอดเป็นผู้แบบเหมือนโมเดลตัวผู้หญิงอ่ะเนี่ย จริงๆแล้วอยากจะถ่ายคุณป้าแต่ไม่กล้าถ่ายกลัวเสียมารยาทเว้ย
ต้องขอเขาเอาถ่ายต้องขอเขาก่อน
เออ ไม่คือเราจะแอบถ่ายแค่แบบให้เห็นดูว่าคุณป้าหยอดสนุกสนานไงแต่คือไม่กล้าไงกลัวเสียมารยาทไงแต่คุณป้าเขาดู
อ๋อ
alert มากนะเขาหยอด <laughs> เขาเขาเขาหยอด
เขาก็มองเราอยู่นะ
เขาหยอดแล้วเขาก็ลุ้นเว้ยได้ตัวนู้นอยากได้ตัวนี้เว้ยสนุกดีว่ะเอามาดูของเราดีกว่า เฮ้ย
อะไร
ตกใจหมดนึกว่าไม่ลงเราดูตู้ดิจะหมดแล้วเว้ย
เหรอ
มันเริ่มหลงแหลงแล้วเว้ย
โอ้ยเป็นอีกสิบอันนะ
เออ ถือถือแสดงว่าตู้นี้ขายดีนะมันลายมันสวยเว้ย
เออ
ลายมันสวยเว้ย
ไอตัวแล้วใหญ่ด้วย
เออ
ตัวตัวใหญ่ด้วยนะ
One hour later.
อ่าตอนนี้เห็นไหมครับมันเหลืออยู่สองลูกสุดท้ายซึ่งผมกำลังกังวลว่า ผมมาหยอดไปผมไม่รู้ว่ามันจะแป๊กหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่รู้กลไกว่า เนี่ยหลุมที่ว่างอยู่เราไม่เราไม่รู้ว่าเราหยอดไปเนี่ยมันจะไปแจ็คพอตโดนหลุมที่ว่างอยู่หรือเปล่าไงแต่เลยเดี๋ยวลองวัดรวมดูจะได้ลูฟรีหรือเปล่าวะ
ได้ก็บอกแล้ว
เฮ้ ยได้อยู่ เฮ้ยนี่ผมรู้แล้วมันต้องอยู่ตรงมันต้องอยู่ตรงสปริงเว้ย มันต้องอยู่ตรงสปริงถึงจะลงแต่ว่าอันนี้มันอยู่ห่างสปริงอ่ะมันจะลงป่ะวะ
ลง
อ่ะลองดิ เอานี่ลองลองถ่ายเลยถ่ายเลยเดี๋ยวกดลองหมุนดู ถ้ามันไม่อยู่ตรงสปริงมันได้ไหมวะ
ได้ อ้าวไม่ได
ไม่ได้กูว่าแล้ว
้ อ้าวทำไงอ่ะ
มันต้องอยู่ตรงสปริงเว้ย
อ้าวซวยอะไรอย่างเงี้ย
สวย
กินเงินกูฟรี อ้าวขอคืนใครได้บ้าง
ไม่ได้แล้วช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก
เอาแสดงว่ารู้กฎการทำงานแล้วเว้ย
คือเราเราต้องเห็นป่ะมันต้องอยู่ตรงสปริงเว้ยมันถึงจะโดนสปริงดันลงมาเว้ย
เออ เฮ้ยอย่างงี้ถ้าแบบเด็กๆมาหยอดแล้วแบบมันไม่อยู่ตรงสปริงน้องก็เสียตังค์ฟรี
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเอาคืนที่ใครอ่ะ
เอาคืนนี่ใครยังไม่รู้เหมือนกันนะ
เสียฟรีห้าสิบบาท
และทั้งหมดนี้ครับก็คือผลงานในการกดของเรานะครับ กดไปหนึ่งตู้เต็มๆนะแต่น่าเสียดายนะครับ คือตอนที่ผมกดอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับ อย่างที่เห็นคือมันมันมันยังไม่เต็มตู้ไงของมันโดนกดไปแล้วครับ มันจะเหลือแค่ประมาณครึ่งตู้นะครับ ก็เดาเล่นๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าของมันเต็มตู้จริงๆเนี่ย ผมน่าจะเสียเงินประมาณ สองพัน กว่าๆผมว่าน่าจะ สองพันห้าร้อย นะไม่น่าเกินนั้นนะครับ ก็ตกเฉลี่ยตัวละ ห้าสิบ บาทนะครับบลูกได้มาเยอะจัดนะอันนี้ไม่ต้องแปลกใจที่บลูกมันเบี้ยวๆนะอันนี้เป็นบลูคแบบเวอร์ชั่น สี่สิบห้า องศานะ <laughs> บลูคเอียงๆนิดนึงนะเฮ้ยมาดูนิดนึงอ่ะอันนี้คือกดครบทุกตัวนะครับ อันนี้คือตัวที่ครบนะครับ ส่วนตัวที่ซ้ำนี่แจกคนดูนะครับ ก็เล็งเอาเลยแล้วกันนะครับ ว่าใครอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ก็หวังว่าจะโชคดีกันนะครับสำหรับคนที่กำลังจะทำกิจกรรมในคลิปต่อๆไปนะบ่นนิดนึงเห็นไหม จากที่ดูเนี่ยเห็นไหมมันจะมีผมได้ลูฟี่แค่ตัวเดียว ได้แฟรงกี้แค่ตัวเดียวนะครับตรงเนี้ยไม่มีเลย ตรงนี้ไม่มีลูฟี่กับแฟรงกี้เลย เท่ากับว่าลูฟี่กับแฟรงกี้คือออกโคตรยาก ออกโคตรยากนะครับ ขนาดผมกดมาครึ่งตู้อ่ะยังได้แค่อย่างละตัว คิดดูแล้วกันถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบกดทีละตัวหรืออะไรเงี้ย เขาจะได้ลูฟี่กับแฟรงกี้ไหมแทบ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 จะเป็นไปไม่ได้คือแม่งยากมากครับ เนี่ยลูฟี่คือผมว่านะ ไม่ไม่รู้ว่ามันแพงหรือเปล่าไง เข้าใจปะ งงไหมก็คือแบบเรียกว่าไงต้นทุนมันอาจจะสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องกันไหมคือตัวมันใหญ่เห็นไหมลูฟี่มีทั้งตัวลูฟี่มีทั้งเตียงอะไรเงี้ย แฟรงกี้ก็ตัวใหญ่กว่าเขาอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าพอตัวใหญ่แล้วแบบต้นทุนมันสูงกว่าไหมอ่ะนะครับก็เลยการว่าเนี่ยกดมาครึ่งตู้ได้มาแค่อย่างละตัวลูฟี่กับแฟรงกี้อะจริงนะ <laughs> ได้ยากจัดส่วนตัวอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการกดนะครับก็ได้ครบกันหมดเลยนะครับ ในชุดนี้เนี่ยยังไม่มีจินเบนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นวันพีซนะครับธีมธีมครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับตอนนั้นเนี่ยมันยังอยู่ภาคบิ๊กมัมอยู่เลยนะครับตอนนั้นภาคบิ๊กมัมเนี่ยจินเบยังไม่ได้เปิดตัวกับกลุ่มหมวกฟางอย่างเป็นทางการนะครับก็เลยทำให้ตัววันพีซฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับมันยังไม่ได้มีจินเบนะอ่ะโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับการกดกาชาปองของเราวันนี้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับทำเพื่อคนดูนะกดเสียตังค์อย่างเยอะนะ
อธิบายเสริมนิดนึงครับสำหรับโมเดลชุดนี้ครับมันจะเป็นโมเดลแบบชุดเซ็ตฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีวันพีซครับมันจะมีต้นแบบมาจากภาพปกวันพีซในตอนที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครับตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ภาคเกาะเงือกครับธีมอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยครับคือถอดรูปแบบโมเดลมาจากภาพปกเลยครับคือสวยมากครับโอ้ดีไซน์สวยออกแบบอะไรสวยมากครับการลงสีอะไรก็สวยแบบเป๊ะเวอร์ๆครับแล้วลองสังเกตที่หัวไหล่แฟรงกี้ครับเขาจะมีเขียนคำว่า ยี่สิบ อยู่นะครับก็หมายถึงครบรอบ ยี่สิบ ปีนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นเซตที่สวยมากๆเซตหนึ่งนะครับผมสำหรับเซตครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับผมแค่นี้แหละครับผมเก็บเสริมเล็กๆน้อยๆนะ